สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ kanya ก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ kanya จะมาทำสลัดนะคะ สลัดกุ้งนะคะ สลัดกุ้งนะคะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่สลัดนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ทำทานตอนไหนก็ได้นะคะ เป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ ลงมือทำกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ โอเค พี่ kanya ก็จะหั่นผักสลัดนะคะ หั่นผักสลัด ถ้าเราทานเยอะเราก็ใช้ผักเยอะนะคะ ถ้าเราทานไม่เยอะเราก็เอาแค่พอประมาณแล้วกันนะคะ ก็ลองกะประมาณดูกันแล้วกันนะคะ หั่นไปเลยนะคะ ไม่ต้องชิ้นฝอยมากนะคะ พอประมาณนะคะ สลัดค่ะ ที่บ้านเราก็หาซื้อผักสลัดได้หลายอย่างนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกก็มีหลายอย่างนะคะ มีผักสลัดหลายอย่างให้เลือกนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบก็ใส่หั่นไปเยอะหน่อยนะคะ มะเขือเทศนะคะ ง่ายๆนะคะ เมนู สำหรับอาหารว่างนะคะ พี่จะใส่สัก2ลูกนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ง่ายๆค่ะ วันนี้พี่ kanya ก็ใช้น้ำจิ้มซอสสลัดนะคะ เขาเรียกว่าซอสสลัดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็แตงกวานะคะ ใส่แตงกวาหั่นแบบนี้นะคะ หั่นผ่าครึ่งแล้วกันนะคะ นะคะ หั่นผ่าครึ่งนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แล้วแต่นะคะ มีผักอะไรหลายๆอย่างที่เป็นสลัดก็ใส่รวมกันไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาทำเหมือนที่พี่ kanya ทำให้ดูนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ได้เลย บางท่านก็ชอบผักต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่พี่ kanya ทำก็เพราะว่าที่บ้านมีผักเหลือเท่านี้ก็จะใส่แบบตามที่เรามีอยู่นะคะ เมนูง่ายๆเลยนะคะ บางทีเราเบื่อทำต้มยำทำแกงแล้วก็หันมาทานสลัดนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก celery นะคะ celery นะคะ ที่อยู่เมืองนอกก็จะเรียก celery ถ้าบ้านเราก็คือต้นกุ้ยช่ายนะคะ ต้นกุ้ยช่าย แต่ที่บ้านเราก็เขาจะไม่นิยมนะคะ นิยมไปทำอย่างอื่น แต่ที่นี่เขาก็นิยมเป็นผักสลัดได้นะคะ อร่อยนะคะ กลิ่นก็เหมือนต้นกุ้ยช่ายบ้านเราอะค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ เอาไม่เยอะนะคะ เอาพอประมาณนะคะ ผสมกันหลายอย่าง แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เมนูสลัดของพี่ kanya ไม่หนักท้องนะคะ ง่ายๆ ไงแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ kanya ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะตัวสำคัญนะคะคือกุ้งค่ะ กุ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ต่างประเทศนะก็หาซื้อได้นะคะ กุ้งแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ กุ้งแช่แข็งนะคะ เรามาทำให้เย็นก่อนนะคะ แต่ว่าปกติเราสลัดเราก็จะทานเย็น ถ้าจะให้ดีก็คือเราออกมาเอาไว้ก่อนที่เราจะทำสักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันเนาะมันจะได้ละลายน้ำแข็งนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไป ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ ก็อร่อยนะคะ เราไม่ต้องไปล้างน้ำนะคะ ถ้าล้างน้ำแล้วรสชาติมันจะหายไปนะคะ เราแค่ออกมาวางไว้ให้มันหายเย็นแล้วก็โอเคนะคะ เพราะว่า สลัดกุ้งเนี่ยเราก็ต้อง ทานตอนที่ กุ้งมีความเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ตัวสำคัญก็คือตัวนี้ค่ะ ซอสซีฟู้ดนะคะ ซอสซีฟู้ดตัวนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ง่ายเลยนะคะ ตาม Asda ทั่วๆไปเลยนะคะ สลัดซีฟู้ดตัวนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพี่ kanya ก็จะลองใส่ดูนะคะ แล้วแต่นะคะ ใครชอบประมาณไหนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่ไม่กี่นาทีเราก็จะได้กิน สลัด ผัก ซอส อร่อยมากเลยนะคะซีฟู้ดซอสตัวนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะ เราก็จะได้1เมนูแล้วนะคะ โอเคนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาสลัดของพี่ kanya นะคะ ใช้เวลาทำ 4-5 นาทีก็ได้รับประทานแล้วนะคะ สลัดซีฟู้ด นะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปของพี่ kanya นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ kanya ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ